แม่ช่างนี่มักที่สุดนี่มักกินข้าวกับหยังนี่แตงโมบ่แตงโม
แตงโมบ่แข่งกับตำมะขามบ่มะม่วงบ่
โอ้มักไปแนวนี้เนาะ
แบบ มักแบบนั้นเด้
เออ
แกงขี้เหล็กบ่แกงหน่อไม้อันนั้นคืออาหารหลัก
เอาไอ้แตวก็กินหมกโมกับข้าวบ่นี่
บ่
บ่บ่มักคันกินแต่หมกโมน่ะได้อยู่แม่นบ่
อืม
อันน้องเพิ่นนี่พ่อไทยแม่ลาวซี้นะเนาะ
อ่าแม่นย้านว่าเป็นลูก
ลูกครึ่งไทยลาวติ
บ่
เออย้านว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาว
บ่ได้แม่นลูกครึ่งบ่แม่
อยู่ก็ลูกว่าสิว่าลูกครึ่งก็บ่แม่นดอกลูกครึ่งก็ได้ <laughs>
อ้าว แม่นแท้ๆบัดนี้
เป็นแนวใดบาดนี้
ลูกครึ่งก็ได้
เออ
ครึ่งหน่อยหนึ่ง
ลาว
<laughs> เออ
บ่
ครึ่งหน่อยหนึ่งอ้าวมีครึ่ง
<laughs> ครึ่งน้อยหนึ่งอีสานเฮานี่นะ
โอ
เออพ่อเพิ่น้พ่อเพิ่นคนอีสาน
เออ ว่าสิเป็นไทยก็บ่แม่นเป็นอันนั้นก็บ่แม่นหั้นนะ อีสานเนาะพ่อโอ้ยคน
อื ม
แถวอีสาน
อีสานเฮานี่คนลาวคนอีสาน
อืมโดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวมื้อนี้ก็เดินทางมาพี่คือเก่าเนาะช่วงนี้ก็อัปเดตเฮือนสาวแตวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยกะทางสาวมุกดากะขอขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจแล้วก็เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้อ่ะแล้วก็แนะนำเนาะอ่าให้ทางสาวมุกดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาซะพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางแม่สร้างเพิ่นก็กำลังลงสีเนาะตอนนั้นเพิ่นกันขอบเพิ่นลงสีแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าอ่าต้องรอก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าทางสาวมุกดาก็ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศก็ลมแรงพี่น้องเนาะก็เมื่อวานนี้กับมื้อนี้รู้สึกว่าแตกต่างกันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ลมหาบ่ได้แรงส่ำนี้เนาะมื้อนี้ถือว่าโอ้ลมแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย ฮ่าไปซะพี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันพี่น้องเอ้ยโดย
เอออันนี้บ่เจ้า
อ่าผู้มาก็คือสิมาพ้อทันเสียงไห้แท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องคำฮู้เพิ่นมาประสบพอดีแท้นี่เนาะโดยสบายดีเด
เขาเด้ อ เขาเมื่อย้แล้ว
อเนาะ
พาแตงโมแกงเขากัน
โดยอ๋อกับข้าวกินข้าวกับหมกหมู่เลยติแม่
โอ้ย
อ้า
กินแล้วมาแต่เหือนกับแกงขี้เหล็กเดี๋ยวว่าจะพางโมแล้วก็กินก่อน
โดยกับข้าวเที่ยงบ่
บ่
โอ้แบบพอดีเพิ่นพาหมู่สู่กินกันเอาข้าวมานำเลย
โดย
กินข้าวนำกันเลยโอ้อันนี้ก็สิฮอดช่วงเที่ยงแล้วเดะนี่ สิบเอ็ดพอดีเนาะ
อยากจะ
อืม
อืมสบายดีเด้อทางเอื้อยแต๋วเราเนาะ โดยอ้ามีหยังเด้ตัวนี้
อืม
เป็นอีกบ่ล่ะ
ก้อยหนัง
เป็น
ไปอันนำบ้านเรานี่บ่ซื้อเอานำบ้านเรานี่บ่อืม
ยายเพิ่นเอามาแต่บ่แก้วบ่ไปบ่แก้วเด้อมื้อเช้า
อ
ไปตลาดนัดื
ม
อือฮึ
โดย
อ่ะลุง
หมากโมแม่สร้างบ่ซื้อมานี่
ใครซื้อมาให้
เบาคำ
โอ้มื้อนั้นก็กินเฮือนแม่สร้างน่ะก็หวานหวานเนาะมื้อน่ะเออ
โอ้ หน่วยใหญ่เด้อเอาเด้อเขาเด้อ
หน่วยใหญ่อืมแล้วก็หวาน อาถือเป็นข้าวเที่ยงเลยบ่นี่
อ๋ออันนี้คันมีอันนี้แหละบ่เอาดอกแบบนี้
โอ้ <laughs> เบิ่งเอื้อยแต๋วเบิ่ง
กินเล่นซื่อ
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
กิน กินทาซีได้ซีบ่ทันมา
โอ้รอสิ
กินมังโม่เด้อ
อ้าวโดยๆๆๆกินบักโมพี่น้องเอ้ยเนาะยามมื้อเที่ยง อันนี้คือเพิ่นขีดเส้นไว้แล้วนี่เนาะแม่เนาะ
เบิ่งเบิ่งไม่เห็นให้เบิ่ง
โดย
ได้ทรงได้ท่าแล้วบ่
เออเออ
อืม
ไอ้ทรงทรงมันแบบนี้แหละแต่ทาสีก่อน
อืมแต่ตอนนี้คือรอสีอยู่เนาะสีเบิดพี่น้องเอ้ย
โดย
จะได้ใช่
ตอนนี้ก็รออ่ากินข้าวท่าตังรอสีเนาะแม่เนาะ
โดย
อืมอีหล่าก็มาซอยเวียกแม่เนาะมื้อนี้เนาะ เอ้อ <laughs> เมื่อวานนี้บ่เห็นเมื่อวานนี้ไปไสอีหล่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้บ่สำบาย
โอ้เป็นไข้บ่
เจ็บท้องเลยนะเจ็บท้อง
เอ อไข้แน่แล้วบ่ตอนนี้น่ะ
ไปไหนจ้ะ
อืม อืม ท้องเสียไปกินส้มมะขามหลายไปจักอะ <laughs>
ขายเทื่อก็กินแตงโมแต่ยังก็ท้องบ่ขายดีก็ขายนะ
อืม บ่รู้สึกว่าคนท้องเสียหลายนะแม่ท้องเสียอันนั้นน่ะมักมักเป็นท้องเสียเลือดไผก็
อืม
ตัดนำ
อื
แน่
ม
อืม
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 อืมได้
อืม
พอเด็กน้อยนี่
แล้วแล้วตอนเที่ยงเลยเด้เนาะกินข้าวกับบักโม <laughs> เออบ่มันแบบเวลาเรากินแล้วรู้สึกว่ามันม่อนคอเนาะแม่เนาะว่าคือกันบ่เนาะ
กินกินสำบายหั้นนะ
เออ
กินกับแตงโมคือนี่คือกินข้าวหมดหลายเด้คันกินอะเลียรอเด้หมดได้ติ่มหนึ่งคันกินกับแตงโมบ่ยังบ่
เออแม่ช่างนี่มักที่สุดนี่มักกินข้าวกับหยังนี่แตงโมบ่แตงโม
แตงโมบ่แข่งกับตำมะขามบ่มะม่วงบ่
โอ้มักไปแนวนี้เนาะ
แบบ มักแบบนั้นเด้
เออ
แกงขี้เหล็กบ่แกงหน่อไม้อันนั้นคืออาหารหลัก
โอ
อาหารแบบคือของมัก
้ โอ้อันนี้คือของมักเลยเนาะอืมอือๆๆหากตำบักม่วงก็แซ่บแล้วก็กินก็คือว่าหั้นแหละม่อนคอ
อืม
อืม ก็ตามบ้านๆเราพี่น้องเนาะกับข้าวกับน้ำ
อืม
อืม เอื้อยแต๋วก็กินหมกโมกับข้าวบ่นี่
บ่
บ่ บ่มัก คันกินแต่หมกโมน่ะได้อยู่แม่นบ่ <laughs> เอ้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มักเก็บม่วง
อา อืมหมักม่วงปีนี้ก็ เป็นหลายอยู่ปีนี้เนาะคือสิได้อันนั้นอยู่ เบิ่งเห็นต้นใดก็ป๊าดโตพอแล้วปีนี้
มะม่วงหลายเนาะ
คัน
ดีแล้วเฮ็ดมะม่วงแทน
บักม่วงแผ่นเอื้อยแต๋วเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
โอ้บ่ได้มาขอสูตรนำเอื้อยแต๋วก่อนเฮ็ดบักม่วงแผ่น <laughs> กินเป็นค่ะแต่เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> ใช่ อ๋อมะม่วงกวน
<laughs> โดย
บีบๆแล้วก็เอาเนื้อแล้วก็กวนแล้วก็
โดย
ทาใส่กระโตกแบบแล้วก็ไปตากแดดพอมันแห้งแล้วก็ลอกออก
อือ อืม
แต่ใส่ใบตอง
อืม ต้องต้องใส่กะทิหยังนำอยู่บ่
อ่า
ใส่บ่
บ่มักใส่กะทิ
กะทิเนาะกะทิบ่ใส่นี่ใส่แต่น้ำตาล
เออ โอ้มีแต่น้ำตาลกับมะม่วงซื่อๆบ่เออตอนน่ะไปไทยน่ะอ่าพ่อรักเพิ่นซื้อมาฝากเป็นมะม่วงกวนน่ะเพิ่นนั่นแซ่บๆ
เออ มันสิเฮ็ดเป็น อันนั้นเนาะ มะม่วงกวนก็ต้องกวนใส่กะทิอันแบบบ่ได้ตากเนาะ
หากส่วน อืม
อ่าพากันกินข้าวบ่
กวนให้ สบายดีเด้อ
อืม
กินข้าวกับหยังเด้บาดนี้
เพิ่นว่าสิพาหมกโมกินซื่อๆบัดนี้กินข้าวเลยบัดนี้เพิ่นน่ะอื
อืม
มอันนี้กับกับข้าวน่าจะเป็นของคำฮู้ตัวนี้
กินหมกหมูกับข้าวบ่นี่
โอ้ย
บ่ว่าดอกนะ
อืม โอ้ยของโปรดแม่ช้างได้สาวแก้วเอ้ยอืม
โอ้โธ่ หมักหมูนี่ได้
อ่า
โอ้
อย่าว่าแต่แม่ช้างนะบางเทื่อข้อยก็ยังกิน
อืม
<laughs>
กินมักไผมักมันหั้นนะ
เลย
พอแล้วก็ก็แซ่บอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเอาง่ายๆมันหวานกินกับข้าวม่อนรวมๆลงเนาะ
เออ
อืมเลยอ่าเบิ่งเดี๋ยวเจ้าลมกับเพิ่นท่าเด้อเดี๋ยวข้อยย่างไปเบิ่งอันนี้ก่อนอันที่เพิ่นขีดเส้น
โดยโดย
สีเหลือน้อยนี่เดี๋ยว
โดย
อื
จะเก็บอันนี้กันเดือน
ม
เพิ่นก็ได้
นี่คือเพิ่นขีดเส้นเนาะพี่น้องเอาเพิ่นสิเอาตัวนี้เนาะเอาเพิดขีดเลยตัวนี้อืมนี่คือสิได้ทรงได้อันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวเหลี่ยมข้าวแจมันนะตัวนี้อืมเพิ่นเอาอันนี้ขีด
แม่นดอกแม่
เออ
ข้าวเช้าบ่จ๊ะ
เขาเช้าอันกินแล้วเขาเช้า
บ่
คืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก่ง
อ่าเบิ่งคือสิเสมอกันเด้อเนาะเพิ่นเฮ็ด
แบบทุกอย่างเนาะ
โอ้
แม่นความลาว
แม่ตาเพิ่นมากินมะม่วงกับข้าว
อืมตัวนี้ก็วัดคือเดียวกันบ่แม่กับทางหน้า
แม่
เออแต่พอเอาอันนี้ขีดแบบมันมันอันเบิ่งอันนั้นมันก็สิเบิ่งชัดกว่าตัวนั้นเนาะเบิ่งกระทรงก็คือเสมออยู่บัดเราเอาสีขีดแล้วมันเฮ็ดแบบมันอันนั้นเนาะ
อันนี้เอาอันดำๆหั่นเด้
เออเราเบิ่งซี้ก็เออคือสิเสมออยู่ว่าซี้เนาะ
ขีดแล้วก็เวลาเวลาเราก็ป้ายสี
โดยสีขาว
ต้องใช้สก๊อตได้นี่เนาะแม่เนาะติดเนาะ
บ่บ่ป้ายอ่าบ่ใส่สก๊อตก็ได้ดอกว่า
คันมีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่ขีดตามเส้นเลยเอาสีป้ายๆตามเส้นแล้วก็
คัน
ก็ระวังเอาเนาะ
บ่คันว่าถ้าอันดีแท้น่ะใช้สก๊อตได้
โดย แม่น
ขอบมันน่ะส่วนหลายเราเรามันบ่เนียนเราต้องปิดด้วยสก๊อตเนาะ
แม่น เพราะว่าแป้งเราก็มันเนาะ
แม่น
มันอันนั้นเด้
มันก็ว่าบ่ได้เด้เนาะ
แม่น
ถึกน้อยหนึ่งก็สมน้อยได้
แม่นไปโลด
มันมันพลาดหน่อยหนึ่งมันก็บ่อยากงามนะอืมพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาอันนี้ขีดมันก็อยากมันอยากเปื้อนสีแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันบ่คือเพิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นเด้อลืมไปนำมาแกนนั่นเด้อ
อ่า
เออเดี๋ยวจะจังหน่อยกันไปก็ได้สิประทันมาตาสีกัน
ตอนนี้คือทางแม่สร้างเพิ่นรอสีอยู่พี่น้องสีเบิด รอสี อ่า เพราะว่าเพิ่นสิลงหรือว่าตัดขอบเนาะ รอสี สีเบิดทางในก็สีบ่พอ ต้องรอทางเอื้อยบุญเพิ่นมา อืม อันนี้เวลาเพิ่นเพิ่นกั้นเพิ่นขีดเส้นแบบสีมันก็จะบ่บ่เนียนปานใดเนาะมันบ่คือแบบเราเอาบิกขีดเดียว เอาบิกขีดมันจะเห็นแบบคือตัวอ่าทางข้างเลยเนาะ ทาง ช่างเราก็พักเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮอดเวลาเพิ่นนอนแล้วเนาะ
อื
ขาวเสียมาทาเกาะ
ม
แต่ข้างในก็ได้รถข้างใน
ข้างในเรือห้องนึงก็ห้อง
ตอนนี้เพิ่นจะเป็นอ่า วัดครั้งแรกเนาะก็เลยแบบ กับมันเป็นสีแน่ก็ระวังยากพี่น้องเนาะเลอะหน่อยหนึ่งก็แม่นเห็นเห็นเลยก็มีแต่ว่าเอาสีเก่ามาเก็บเอาเนาะ สีเก่ายังอยู่อืมอันนี้คือเพิ่นทดลองตัวที่สองนี่คือเพิ่นใส่เพิด
เอาแตงโมกินเล่นเลยกะ
ขีดเนาะ ใส่อันนี้เพิ่นขีดเลยตัวนี้ มันก็เห็นชัดแล้วก็เบิ่งก็แบบเออได้ทรงได้ท่า
โอ้ย
อืม
ไม่เท่าบ่วะ
<chuckles>
ขอเอาไว้ก่อน
โดยแมงวัน
แม่นได้แมงวัน
อืม
ตึกแม่นและแมงวันแห่งหลายเนาะ
เจ้าของเพิ่นมาก่อน
เลย
ก่อน
อ
ไปตืลาดนัดได้สงสัยว่าผู้สาวไปตลาดนัดมื้อเช้า
ม โอ
ไปตลาดนั้ดบ่แก้ว
แดงคักซ้ำเนาะหมากโมกะกินแล้วบัดนี้หั้น
ซื้อนำบ้านนี่บ่แม่
อากาศ
คักเนาะร้านแม่นแม่นเรือนที่แม่พายกินมื้อนั้นบ่
ป๊ามื้อนั้น
อ๋อเฮือนป่าอันนี้ไผน้อซื้อมาให้สาวจอยว่า
อ๋อบ่าวคำ
บ่าวคำ
เออ
ซื้อไปเนาะแซ่บคักอีหลีเนาะ
มื้อนั้น กินแซ่บจุบเจือเฮ้ยแม่สร้างเมื่อบัดไปเสียมมากุ้งไก่โลดป๊ามันละเข้ากันโลดบัดนี้
มันเนื้อมันแน่นๆเนาะเนื้อ
เป็นจั่งใด
คอข่อยจนแหบ กินบักโมเมื่อเสียมมากุ้งไก่เนาะ
แต่ว่าอ่าสาเหตุที่คอแห้งอาจจะจะเสียเด้อบ่แม่นมักโมเด้อ
บ่อ้าวเรากินหวานเด้เนาะ
เจ้าฮ้องเด้อเจ้าฮ้องหลาย
แม่น
หวานก็สิว่าหั่นน่ะ
เออ เราเรากินหวานแล้วเราบัดเมื่อฮ้องเด้บัดนี้มันโลด
กันกินน้ำตาล
เออป๊า
สมควรอยู่ดอกเลย
โตะขอ
กินแล้วบัดเมื่อห้อง
เออเอาเสียเนาะพี่น้องกุ้งไก่ไก่ว่าซั่น
อ่ะที่เบิ่งเด้อซั่นเด้อ
อยากอยากถ้ามันคือสิอันว่าสุอะนะเนาะสมกเนาะมันสิสุได้มัน
น้องเอ้ยคันเดี๋ยวพอกินเยอะกินโลด
เด้น่ะคนทดลอง
แดงแฮงโพด
เป็นจั่งใด
แต่ส่วนนั้นหั่น
หวาน
แซ่บกว่านี้ได้เนื้อมันแน่น
คือสิหวานแรงซ้ำข้อยเบิ่ง
อืมอันนี้มันบัดอยาก
ที่เรากินหั่น
ขอบมันจน
อื
คล้ายๆสิ
ของอันนั้น
ม
สีอยาก
ของสวนสาวอ้อยเด้
อีหล่าคือบ่มานั่งนำแม่พี่ลูกมาพี่มาพี่
แล้วนางไอ้ได้กินนี่เนาะแล้วก็อยากไปยืนยืด
อืม
ลูกสาวเดียวบ่
เส้นยืดสายแล้ว
บ่ข้อยว่าสิถามแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
อืมมานั่งที่จะนั่งทางเอื้อยเพิ่นอยากถามนี่
อืม <laughs> เออ ก็เป็นลูกสาวแม่สร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ สาว สาวผู้เดียว ได้ลูกผู้เดียว
กินข้าวยาแล้วก็สิไปเริ่มงานแล้วบ่ บ่พักผ่อนแหน่บ่จักนิดจักหน่อย
<laughs>
บ่เพิ่นพักแล้วเนาะนั่งดนเลยเนาะ
<chuckles> เพิ่นเตรียมถุงมือไว้ท่า
เหลือน้อยหนึ่งก็สิทาให้มันหมดซะเหลือน้อยหนึ่งจะได้ล้างถ้วยล้างหยังไว้
เออ อืม โดย มื้อนี้ทางอีหล่าก็มาช่วยแม่มื้อนี้เนาะ อืม <chuckles>
อืม
หัวเลย
เนาะ
เสียเวลาไปเฮ็ดเวียกแล้วหันบ่
ตั้งใจเลยได้บัดนี้
เออ
บ่
ทานเทื่อ
ตั้งใจเหรอ
ถามก็ถ้าว่าผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะ แบบเห็นน้องเพิ่นเว้าจ้า จ้า หยังแบบน้องลูกเพิ่นนี่แบบลูกครึ่งหยังบ่แม่
น้องสาวมุกสงสัยบัด
หรือแบบว่า หรือว่าลาวเราเองบ่ หรือจั่งใด หรือว่าแบบเป็นลักษณะที่เพิ่นเคยเว้าบ่ คำว่าจ้า
ใหญ่ใหญ่อยู่ไทยหรือว่าจั่งใดเนาะ
อืม
<laughs> ควัน
อืม
ป๊า อันนี้แหละเดือนสามเลยเนาะ
อืม เดือนสามหัวลมต้องแล้วแหละ
เดือนสามเลยเด้ในลมนี่
อืม คือเห็นเพิ่นเว้าจ้า จ้า ซั้นเดะเป็น
เคยเว้าอยู่นำหมู่ก็เคยเว้าเคยเล่น
โอ้ แบบเคยเว้าเนาะ อืม คิดว่าลูกครึ่งไทยบ่ หรือว่าเพิ่นแบบว่า อ่า เกิดอยู่ฝั่งไทยแล้วใหญ่อยู่พู้น แล้วเคยเว้าแบบไทย ความไทยหยังซี้เนาะ แบบเพิ่นเกิดอยู่พู้นบ่ซั้นแม่
หึ
อันน้องเพิ่นได้อยู่พู้นบ่
<chuckles>
เออ
โอ้เพิ่นใหญ่อยู่พู้น
อืม
แบบว่ามัน มันเกิดใหญ่อยู่พู้นแหละติดปากมาเลยซี้เนาะ
อืม แม่นๆ
อืม
ก็เลยชินเนาะอีหล่ะ
คิดว่าสิเว้าแบบโลอยู่
อืม
แต่เป็นจ้าไปซะแล้วก็เนาะ บางเทื่อบัดชินไปซี้นะ
อืม
อือฮึ
สำหรับคุมื้อนี้พัดเบิ่งโทรศัพท์บัดมีแต่เบิ่งไทยบัดนี้
แม่น
<chuckles>
เว้านำ
เนาะเรามีโทรศัพท์
แต่เราพิมพ์
ก็
อิหยังก็
ภาษาก็ยังภาษาไทยเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
โดย
คันเราใช้แป้นพิมพ์ก็ยังใช้เป็นไทย
เด็กน้อยแต่อยู่บ้านนี่เขาก็เว้าเด้เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งหนังแหน่เบิ่งหยังน่ะก็เว้าได้เห็นเขาเล่นเฮ็ดเล่นเฮ็ด
อื
เอ
หยังหั้น
ม
เว้าอ้าวเด็กน้อยส่ำนี้ซั้นดอกเออเว้าไทย
อ โดย
เด็กน้อยนี่ก็
แม่นแหล้วแต่หลานข้อยยังเว้าไทยบ่เป็นมีแต่ครับกับครับ
อา นั่นแหละ
เว
<laughs>
<chuckles>
ลาไปบ้านเพิ่นมันจั่ง อั่น
บ่แบบว่ามีคอมเมนต์สเพิ่นถามมาสาวมุก อ่า ถามน้องเขาได้ไหมว่าซั้น
อืม
แบบ อ่า เห็นน้องพูดจ้าบ่อยๆ อิหยังประมาณนี้นะ น้องเพิ่นแบบลูกครึ่งบ่ หรือว่าแบบว่า อ่า ลาวเนาะ แบบเพิ่น
อือฮึ
เพิ่นข้องใจซื่อๆเนาะ
โอ้ เพิ่นย้านว่า อั่น น้องเพิ่นนี่พ่อไทยแม่ลาวซี้นะเนาะ
อา แม่นย้านว่าเป็นลูก
ลูกครึ่งไทยลาวติ
บ่
เออ ย้านว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาว
บ่ได้แม่นลูกครึ่งบ่แม่
อยู่ก็ลูกว่าสิว่าลูกครึ่งก็บ่แม่นดอกลูกครึ่งก็ได้
อ้าว
อ้าวบัดนี้
เป็นแนวใดบัดนี้
เป็นแนวใดบาดนี้
เออ
<chuckles>
เออ
ครึ่งก็บ่แม่นดอกครึ่งก็ได้
เออ
ครึ่งหน่อยหนึ่ง
ลาว
<chuckles> เออ
บ่
ครึ่งหน่อยหนึ่งอ้าวมีครึ่ง
<chuckles> ครึ่งน้อยหนึ่งอีสานเรานี่นะ
โอ
เออ พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นคน
้
เออ
อีสาน
ว่าสิเป็นไทยก็บ่แม่นเป็นอันนั้นก็บ่แม่นหั้นนะ
แถวอีสานเนาะพ่อก็
อื
โดยคน
ม
แถวอีสาน
อีสานเรานี่คนลาวคนอีสาน
อืมก็
แต่ว่าถึงจะเป็นคนอีสานก็มันอยู่คนละฝั่งฟากน้ำแต่ก็ถือว่าเป็นคนไทยเนาะ
คนอีสานคนลาว
ไทยคือเก่าเนาะ
เพิ่นก็สัญชาติไทยคือเก่าเนาะ
สัญชาติไทยคือเก่า
อืม
แบบอยู่แถวมุกแถวหยังนี่เนาะ เพิ่นก็เอิ้นอีสาน แถวบ่แม่น
อืม อืม
ฮ้วย ข้ามฝั่งนั้นแล้วเพิ่นเอิ้นว่าไทยเดะแม่เอ้ย
อื
<chuckles>
<chuckles>
ม
เพราะว่ามีสัญชาติไทยเนาะบัตรประชาชนประชาชน
เออ แม่น อืม
อื ม ลูกครึ่งไทย อ่า ไทยหน่อยหนึ่งซะ
ไทยหน่อยหนึ่ง
ตามนี้เนาะ
บ่แม่นหั้นนะบ่แม่นแท้
<laughs>
บ่แม่นแท้
บ่แม่นแท้บ่เอาหน่อยหนึ่ง <laughs>
แบบว่า เอ้า ลาวก็บ่แม่น ไทยก็บ่แม่น
อีสานเนาะ
อีสาน
เออ
กลาง
เออ ๆ
กลาง
ไทยกลางบ่หรือหรือลาวกลาง
ลาวก็กลาง ไทยก็กลาง
เอาแนวนั้นบ่เอาหน่อยหนึ่งซั้นเนาะ <laughs> เลย
เอาหน่อยหนึ่ง
สำหรับข่อยนี่ข่อยสิว่าลูกครึ่งไทยไทยลาวโลดข่อยนี่
สงสัยมาฮอดแต่อั่น ระหว่างอั่นสะพานอั่น
แม่น
ขัวกลางอะ ไทยลาวหั้นเด้ ฮอดแต่กลางหั้นนะ <chuckles>
อื ม
อืม โอ้สาวว่าวแล้วสาวแก้ว
เอ้อเว้าหยอกเพิ่น
คนระหว่างกลางบ่
เอ้า ระหว่างกลางเนาะ
แม่นเนาะ
บัดเราถามว่าไทยบ่ก็บ่ ลาวบ่ก็บ่ปานใด
ไทยบ่ไทยบ่ก็หน่อยหนึ่ง
ไทยบ่ก็บ่ปานใด
ลาวบ่ก็หน่อยหนึ่ง
กลางบ่
กลางๆว่ะ
อื
ก็แม่นคือแม่เพิ่นว่าแหละเนาะ
ม
มันบ่แม่นแบบว่าไทย ไทยในกรุงเทพเด้ ไทยอีสานเนาะ ก็เลยเอิ้น
อืม
โดย
เว้ายาก
อืม
อืม
อ่าอย่างน้อยก็ถือว่ามีมีไทยอยู่เนาะหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาหน่อยหนึ่งพอ
แม่น บ่ บ่เข้มข้นปานใดเนาะ ว่าเลือดก็เนาะ
<laughs>
พ่อคนจะว่าว่าจ้า
เออ
อืม
เนาะ
เออ
บัดนี้พ่อเพิ่นนะ ขออนุญาตถามเนาะ พ่อเพิ่นนะ ปะร้างกับเจ้านะ ไปอยู่ไทยเลยแม่นบ่
ประมาณนั้นแหละ
อื
อืม เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นพู้นแหล้วเนาะแม่เนาะ
ม
โดย
อืม
คือว่าแหละ แต่ว่าเอากันก็บ่ค่อยมาบ้านปานใดเดะเนาะ คนไทยเนาะ บ่ค่อยมาอยู่บ้านเราเนาะ
คือทางแม่เลาก็หาก็มาอยู่บ้านสามสี่ปีแล้วอะ
อืม แต่ก่อนแม่ก็เฮ็ดเวียก อ่า ก่อสร้างอยู่ไทยเนาะ
โดย
อืม
อืม หาก็มาอยู่บ้าน
ไปนำหมู่หั้นแหละก็ไปนำหมู่รู้จักกันแล้วก็ไปอยู่นำหมู่หยังหั้นแหละ
ถือว่าใจเลามัก ถือว่าก็เก่งเติบเนาะเออ
แม่น
คือแบบ
ถ้าว่าบางคนไปเฮ็ดงานอยู่พู้น ถ้าว่าใจบ่มักนี่
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้เดะเข้าไป
อืม
หลาย
คราวเดียว โอ๊ย งานหนักว่ะ
โดย นั่นแหละ หลายคนอยู่ว่าเฮ็ดงานก่อสร้างแต่ก่อนแม่ก็
เพราะว่ามันงานหนัก
โอ้ บ่มักดอกส่ำตากแดดเว้ยเฮ็ดงาน
แต่ว่าอยู่ไป
ว้า
หยัง
เรื่อยเรื่อยบ่
ไปใหม่ๆเดะ
อืม
หาเฮ็ดงานก่อสร้างว่า โอ๊ย บ่เอาดอกงานแดด
เออ
ไปอยู่นำหมู่ก็หมู่ว่าไป
ได้วันเท่าใดแม่น่ะ วันก่อสร้าง
ไป หา
เป็นวันเท่าใดอะ
สี่ร้อยกว่าบาท
อืมบัดตาก
นะมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตากแดดเบิดมื้อเรียนบ่มักซะเนาะ ตอนเข้าใหม่นี่ โอ๊ย วันละสี่ร้อยก็ร้อนก็ร้อนเนาะ
<laughs>
อื
และ
ม
เฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ร้อยกว่าบาท
แม่
ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ด ร้อยแปดนั่นแหละขึ้นไปเรื่อยๆเด้
อืม ตอนนั้นแม่มีประสบการณ์เฮ็ดเกี่ยวกับงานก่อสร้างเราได้จักปีซะแม่
เข้าใหม่เลยบ่แม่
เจ็ดแปดปีพู้นเดะเฮ็ดงานก่อสร้างก็ได้
โอ้ บ่ธรรมดา
คือเริ่มเข้าใหม่เลยเนาะ
ห้าหกเจ็ดปีแล้ว โดย นั่นแหละ ไปใหม่ๆก็ค่าแรงร้อยแปดสิบบาท
อืม
ตั้งแต่ร้อยแปดสิบ
อืม
จนตอน ขึ้นฮอดเท่าใดแม่จึงได้ออกมาลาวนี่
ห้าร้อย
ป๊าดตั้งแต่ร้อยแปดสิบจนฮอด
เออพันหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละ
ห้าร้อย
คือเป็นช่างก็ระดับสี่ร้อยห้าสิบ คันซั้นก็พันหนึ่ง
อ๋อ
คันซั้นก็ ห้าร้อยหั้นแหละ อ่า อยู่เลาะๆนั่นแหละ
โดย
แต่แบบเราไปเหมาไปหยังนำหมู่ก็หมู่ให้มื้อละพัน
อืม อืม
อ่า แต่เป็นช่างแท้ก็มื้อละห้าร้อยนั่นแหละ ก็ถือว่าได้หลายแล้ว อันนี้เฉพาะช่าง
โอ้
เดือนหนึ่งก็หมื่นห้าแล้วเนาะมื้อละห้าร้อย
อ่าเฉพาะช่างนี่คือห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแต่ของแม่นี่ได้ห้าร้อย
แต่ก็มีมื้อพักมื้อหยุดคือกันแหล้วเนาะแม่เนาะ หรือว่ามีแต่เหมาตลอดเลยบ่
พักนี่วีกหนึ่งเอาวันที่หนึ่งฮอดสิบห้าก็ตัดวีกเด้
โอ
สิบห้กก็เงินออกก็เงินออกก็จึงได้หยุดมื้อหนึ่ง
อืม
หยุดให้มื้อหนึ่งก็เริ่มอีกบัดนี้ฮอดสิ้นเดือน
อืม
โดย
อืมถ้าว่าเดือนหนึ่งสองเทื่อเนาะแม่เนาะ
และก็สองอาทิตย์ โดยเอาเป็นวีก
อืม โดย
เป็นวีก
พอเฮ็ดไปเฮ็ดไปเริ่มลืมแล้วก็พออยู่แล้วบัดนี้เนาะ ตอนทำอิฐก็บ่มักแต่อ
อืม
<laughs>
ดไปซื่อซื่อเนาะแบบเราบ่มีการมีงานแหน่แม่นบ่แม่
โดยนั่นแหละ โดย
อืม ลมอีหลีเนาะ
บัดพอเราเริ่มลืมแล้วบัดมันแบบว่า ว่า ว่างานหนักแต่มันบัดสบายใจแล้วบัดนี้เนาะ เราลึงหมู่ลึงคู่งานก็เริ่มเป็นแล้วเดะ
หาก
โดยนั่นแหละเฮ็ดไปนำหมู่ไปนำหลายคนหลายคนก็รู้จักแนวเฮ็ดรู้จักแนวนั้นก็สำบายหั้นนะ
ส่วนหลายผัด
แบบหนักอยู่แต่ก็สำบายฮอดเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดฮอดเวลาพักก็พัก
อืม
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือพัก
ห้าโมงเลิกเนาะ
หาข้าวหาหยังกินโดยนั่นแหละสี่โมงครึ่งก็ต้องเก็บ้คุเก็บกระบะเก็บหยังเครื่องมือช่างนั่นแหละ
โอ
เอ
โดย
สี่โมงครึ่งนี่คือต้องเก็บ
า อืมแบบเฮ็ดเวียกเป็นเวลานะเนาะแม่เนาะ
โดยเฮ็ดเวียกเป็นเวลา
อืมๆ
สิบเอ็ดโมงครึ่งก็หากินข้าวหาหยังหาเฮ็ดกินเฮ็ดหยัง
กินอยู่นำเพิ่นเบิดเลยบ่
กินของแบบกับข้าวเราเองเราก็มีหมู่ไปหลายคนเด้
โอ
ห่อกับข้าวไปแหน่ห่อหยังห่อนี้ไปแหน่
้ ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ส่วนมากก็เฮ็ดแต่โรงเรียนอยู่แม่ครัวโรงเรียนเขาจะเฮ็ดเป็นแม่ครัวเด้แต่ละหลังแต่ละห้องก็จะเป็นแม่ครัวให้เด็กน้อยกินหั้นเด้ก็ไปซื้อเอานำหั้น
โอ
ไป้ซื้อเอานำโรงเรียน
โดย
เออๆๆ
นั่นแหละของกินนี่สะดวกอยู่
อืม
โดย
ถูกก็ถูกอยู่นำโรงเรียนเด้
อืม
อืม เฮ็ดให้
โดย
ถูก
นักเรียนเดะเนาะ
เฮ็ดให้นักเรียนนั่นแหละ
โดย
แม่นี่กินเฟอนี่เบิดมื้อจนโรงเรียนแล้ว
โอ้
อ่า ตอนนั้นถ้วยจักบาทแม่
เออ
ซาวบาท
เออ
คือข้างนอกนี่คือซาวห้าสามสิบ
อืม โรงเรียน
สามสิบห้า
เออ
บัดซาวเนาะ
อืม
โอ้ยนั่นอยู่โรงเรียนคือซาวบาท
โดย
บาย <laughs> ของมักเนาะ
ทุกมื้อเนาะ
จนแม่ครัวนี่อยู่โรงเรียนได้นี่มาเลยเด้อสร้าง
เพิ่นตื้มให้พู้นแหล้วเนาะ เป็นลูกค้าประจำ
โดยนั่นแหละเพิ่มเป็นน้ำเป็นหยังกะจอกละสิบบาท
อื
แก้วหนึ่งสิบบาทของกินนี่คือสะดวก
ม
โดย
แล้วก็ถูกหลักๆก็เฮ็ดแต่โรงเรียน
โดย อืม
นั่นแหละเฮ็ดแต่โรงเรียน
อืมมันได้เฮ็ดให้อาหารการกินถูกเนาะ
โดย
เว้ามาแล้วคิดฮอดเนาะแม่เนาะบ้านเพิ่นเจริญ
โดยนั่นแหละ แม่
การ
อืม
ไปกับพวกกับหมู่ก็ม่วนเทื่อหนึ่งก็มื้อหนึ่งก็ไปเป็นคันสองคันหั้นนะตอนแลงมา
กินการอยู่
อืม
ก็พากันเมือ
ส่วนหลายเราจะเห็นแต่พม่าเนาะเขมรที่ว่าเพิ่นเฮ็ดรับงานเหมาจั่งซี้เนาะ
โดย คนก็นอนอยู่ในแคมป์เฮ็ดแคมป์เฮ็ดหยังนอน
ลาวเราบ่ค่อยปานใดนะ
แม่น
อืมก็เห็นทางแม่เพิ่นโอ้ถือว่านี่นะพอได้ฝีมือมาก็นี่แหละอยู่บ้านอยู่เมืองเราก็พอได้
แม่
พอมีอาชีพ
พอมีอาชีพติดตัวมาเนาะแม่เนาะ
แม่นอาชีพติดตัวงานแก้งานอันนี้เนาะ
ซ้ำซ้ำไปเรียนเฮ็ดนะ
ฉัน
เออ
ซ้ำไปเรียนเฮ็ด
ไปเที่ยว
ก็มาบ้านเราเนาะก็มีเวียกมีงาน
ก็ ถือว่าแม่ช่างเพิ่นนี่ดีเนาะแล้วก็อ่าได้ฝีมือมาพร้อมเนาะ
คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าแม่เพิ่นมีอาชีพติดตัวมาแต่ว่าโดนโดนยังบ่ได้ใช้งานก็ลืมเลยเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
บ่ บ่ลืมเดะ บ่ลืม
อืม
อ้าวย้านว่าของกินบ่กินมันก็เน่าเรื่องเก่า
โดย
บ่
บ่เล่ามันลืมหั้นน่ะ
อ๋อ บ่แบบนั้น
บ่อันนั้นหั้นเว้าซื่อๆดอก อัน
โดย
<chuckles>
อันนี้บ่ลืม
อืม
แบบ
อืม
ก็
เดียวกับแบบเดียวกับเรียนหนังสือบ่แม่
<laughs> บ่ลืมนอกจากว่าเราสิอายุหลายแล้วเนาะ เราเฮ็ดบ่ได้เราก็เซา
โดยแม่น
อื
เออนั่นแหละ
ม
ๆ แบบว่าอั่น
ว่าลืมหั้นบ่ลืมดอก
<clears throat> เราบัดแก่ตัวลงไปแล้ว
อืม
เราบัด
แม่น
ยอหนักก็บ่ได้ซี้เนาะ
โดยนั่นแหละไปนำอายุเด้ อายุหลายแล้วก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
นั่นแหละก็คือ
มีแต่ทางแม่นี่สืบทอดให้น้องเลยบัดนี้
อีหล่ามักอยู่บ่
แต่ว่าอี
เออ
น้องออมสินมักอยู่บ่บัดนี้อาชีพนี้นี่
ยอมเลย
เออ
ยอมโอ
ต้องแบบว่า
เว้า
้
เปิดร้านเสริมสวยเนาะล่ะเนาะจั่งงามคือ
บ่ได้เดะเนาะ
อืม
น้องเพิ่นนี่ขายของออนไลน์ซี้เนาะ
ตอนนี้เพิ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เด้บัดอายุเพิ่นหลาย
แม่น
น้อยคนได้ที่ว่าสิได้ไป
เพิ่นอาจสิมักก็มี
แบบ
ไทยแล้วมาได้แบบได้ฝีมือมาแบบเออเนาะ
ซุนแม่ฝึกให้โลด
มาอยู่บ้านเรา
แม่น
คือเอาลูกเอาผัวเนาะ
ก็ได้
ไปเฮ็ดเกี่ยวกับก่อสร้างสองคนผัวเมียก็โอ้
อ่าส่ำนี้อะเพิ่นยังบ่คิดอยากได้ดอกเนี่ยยังยังยังบ่คิดอยากหาเงินเนาะแม่เนาะพู้นแหละบัดมีครอบครัวพู้นแหละจั่งสิอยากมีอาชีพอิหยังเฮ็ดต่างๆ
โดย
<laughs> โดย
แต่ว่าไปนำแม่เรื่อยเรื่อยซี้ก็มันอาจสิรู้เดะ
รู้แล้วก็ใจมักก็มีเนาะ
สิรู้จักแนวเฮ็ดหั้นน่ะ รู้จักแนวเฮ็ดแนว
แม่น
มักมักตรงที่ว่าเวลาเงิน
นี้
ก็รู้พอคร่าวๆอยู่เนาะ
ออกเด้
เราไป เพราะว่าเราไปเรื่อยเรื่อยเดะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าเราเป็นเจ้านายตัวเองนี่ก็มันก็สิแบบหนึ่งเนาะถ้าเราเฮ็ดแล้วไวเราก็เออได้เราเองอืมบัดอยู่พู้นบัดสิเฮ็ดเป็นรายวันเนาะแม่เนาะอันนี้บัด
ถ้า ถ้าสมมุติว่าไปเฮ็ด
เราบัดรับเหมาเราเอง
ไปเฮ็ดแต่ละเรือนนี่ก็รับลูกน้องอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ของแม่ แม่บ่ค่อยเอาลูกน้องเดะ
อืม
บ่ค่อยเอาคือจะไปผู้เดียวหั้นแหละ
อืม
คันโบกก็ คันมาโบกก็เรือนส่ำนี้ก็คือแล้วหั้นน่ะ
อืมคือแบบแม่บ่
อืม
ค่อยบุกไปเรื่อยๆ
มีทีมไปคนเดียวเหมามันจั่งได้หลาย
<chuckles> โดย นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
บัดก่อยปูนเดะซะ
ก้อย
ก่อปูนก็มีกระบะเรียบร้อยแล้วก็ก่อถิ้มไว้เทื่อละกระบะเทื่อละสอบครึ่ง
อื
ก็คันสูงแบบนี้ก็เอาลูกไปนำ
ม
พอได้ช่วยเนาะ
เอาขึ้นให้ พอลงตารางแล้วก็เอาเองหยังเอง
อืม
พอได้ยืนนะเนาะ
โดย นั่นแหละ
เราก้อยไว้แล้วก็ลูกไปตักใส่คุยื่นให้
ก่อยไว้สอบครึ่งก็ได้แล้วฝาหนึ่งล็อกหนึ่งสองล็อกหั้นนะ แล้วแต่มันหนามันบาง
อืม เห็นเพิ่นสาบก็คักแหล้วเนาะไวอยู่เดะทางแม่ช่างเพิ่นสาบก็งานก็ละเอียดคักอยู่เดะเบิ่งให้นั้น
คือปีนี้นี่แม่รับงานมานี่จักงานแล้วแม่ตั้งแต่แล้วข้าวแล้วน้ำมานี่
อันนี้ของร้านหลังหนึ่ง เป็นร้านค้าเด้ ของร้านอยู่สุดเป็นของร้านเป็นร้านค้า
โดย
แล้วก็ของอีกผู้หนึ่งเป็นโบก หนึ่งสองได้สองได้สามหลังนี่แหละ
อื
โอ้
อืม
สามหลังเรือนสาวแตว
ม
โอ้ย
เพื่อฮอดยามนาก็สิฮอดอยู่ประมาณสิบเนาะไปเรื่อยๆอ้าวแบบ
<chuckles>
แม่บอกว่ามีจบงานเรือนสาวแตวแล้วก็สิไปบ้านนาก้อยโคกบ่
<laughs> อ๋อ บ้านนาเดือเมื่อวานหั้นโทรบอกเพิ่นแล้วว่ามันของแม่นี่มันบ่สะดวกหั้นน่ะ บ่สะดวกที่ตอนแรกไปรับไว้แล้วว่าหลานสิรับไปส่งไปรับหั้นน่ะ
อ๋อ อืม
บัดนี้หลานสาวผัดลงกรุงเทพ
อื
อยากเที่ยวเนาะ
ม
โดย บ่มีผู้ไปรับไปส่งแล้วก็การเดินทางก็ยากจักหน่อยหั้น
อืม
คือแม่นี่ก็บ่ได้
น่ะ
โดย
มีรถจักรอิหยังบ่
โดย บ่มี บ่
รถ
โอ
มีหยัง บ่มีรถจักร
ก็บ่มี
บ่มีหยัง
้
ถ้ามีรถจักรนี่ขับเป็นอยู่ติแม่
มีก็ ขี่บ่เป็นขับบ่เป็น
ต้องเรียน
แต่ว่าถ้า
<laughs> คันบ้านนา
ก่อนเนาะ
มันมีเนี่ยมันเป็นเองมันเนาะ
ก้อยโคกแบบนี้ก็สิย่างเอาหั้นนะ
ย่าง
อืม
ย่าง
โอ
โอ
นี่บ้านนาก้อยโค้ก
ก็บ่ติแหล้วเนาะ
เออลัดไปบ่
ก็เมื่อยพอแรง
บ่มี
โดย
แล้วกลับย่างกลับไปกลับมา
โอ้บ่ได้โค้งออกสิลัดไปพี่เนาะ
แม่นเด้มีมีทางลัดอยู่ทุ่งนานี่ก็มีทางลัด
ถ้ารัดมันก็สิไวกว่าอยู่เนาะ
อืม
เมื่อยแน่เนาะ
มันมีห้วยน้อยห้วยหนึ่งก็ฮอดบ้านนาก้อยโคกนั่นแหละอันนี้ก็
อ
อืม
ื
สิย่างไปหั้นนะแบบ
มอืม
หาโค้งมันมันคือไกล
เลาะๆนี่ก็สิไป
ๆเลย
เนาะ
อันนี้บ้านนาเดือก็โทรบอกเพิ่นแล้วว่าเมื่อวานหั้น
มันลัดทางลัด
โอ้
มันยากนำการเดินทางว่าก็หยุดไปก่อนหั้นนะคันเพิ่นให้โบกแบบหลังใหญ่นั่นก็สิขอไปนอนบ้านเพิ่นหั้นนะ
อืม โดย
มันจั่งไวแล้วก็
อืม
<laughs>
เฮ็ดเวียกจนค่ำตอนเช้ามาก็ลงมือแต่
อืม
โดยนั่นแหละ
เช้าแล้วเนาะ
อ่ะโอเคซะเดี๋ยวให้ทางแม่สร้างเพิ่นลมกันไปเด้อบัดนี้เนาะทางลูกก็สิได้กลับป่าเด้อแม่เด้อ
<laughs> โดย
โดยสบายดีเด้อทางน้องออมสินแล้วก็ทางแม่เนาะโดย
เออสบายดี
โอเคสะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่าทางแม่สร้างเพิ่นก็ยังรอสีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้อ่าลงงานรอทางสีอยู่เพราะว่าสีเบิดเพิ่นก็สิได้เก็บงานเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าสียังเหลือบ่หลายโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสำบายดี